เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งเป็นพระบรมราชสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์สามพระองค์คือพญามังรายพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งทั้งสามพระองค์ คุณูปการให้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพลับพลาพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศตรีเจ้าวัฒนันณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของพิธีบายศรีทูลพระขวัญจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือห้าสกุลณเชียงใหม่ณลำพูนณลำปางณน่านและณเชียงตุงมูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรริ้วขบวนฟ้อนเชิญบายศรีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้ของเจ้านายฝ่ายเหนือประกอบด้วยกังสดาลวงกลองชุมขบวนตุงช่อสิบคู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายห้าคู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงแปดคู่ขบวนหัวหมูเครื่องคาวเครื่องหวานขบวนสักการะล้านนาห้าคู่และขบวนผ่านพุ่มดอกไม้ห้าสกุล จากนั้นเจ้าศรีรัตน์ณลำปางร่ายนำคำทูลพระขวัญและนายสนั่นธรรมธิสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขับนำคำทูลเชิญพระขวัญ พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นวัฒนธรรมโบราณของกลุ่มชนในแถบภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มีความเชื่อในเรื่องของขวัญซึ่งสถิตอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต สำหรับมนุษย์แล้วมีขวัญสถิตอยู่ทั้งหมดสามสิบสองขวัญ ในล้านนาเรียกว่าพิธีฮ้องขวัญหรือพิธีสู่ข้าวเอาขวัญเพื่อเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรงและความเป็นสิริมงคล โดยมีเครื่องสักการะที่ใช้ประกอบพิธีที่สำคัญคือบายศรีเป็นพานบรรจุเครื่องสังเวยให้กับขวัญในการจัดพิธีสำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เรียกว่าพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่ผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายอาวุโสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าวรเทวีณลำพูนผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงอาวุโสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในอดีตเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีอาทิเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพายัพณพระพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพปัจจุบันคือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ และเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรภาคเหนือและเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกในรัชกาล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเฉลิมรัตน์ทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์จำนวนสี่ชุดประกอบด้วย ปฐมวงศ์พงศ์พิงคนครสารสัมพันธไมตรีทิพจักรจักรีวงศ์ สายใยรักสองแผ่นดินและร่มฟ้าบารมีทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีมาแต่โบราณให้คงอยู่สืบไป โดยพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลเพื่อความเป็นสิริมงคลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่าทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือมาโดยตลอด การจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญเป็นเสมือนเครื่องหมายแห่งการถวายพระเกียรติที่แสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้แสดงออกต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาโดยตลอด